โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wachi Channel นะครับ ก็คลิปนี้อยู่กันใน Ragnarok นะครับ Ragnarok Online Gravity เนาะก็ Shadow Chaser ครับเดิมๆนะฮะก็จากคลิปที่แล้วที่ได้ลงไปนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ผมยังไม่ได้ไปเก็บเลเวลเพิ่มนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาอัปเดตกันเรื่องของหมวก Attack Speed เนาะคือมีคนแนะนำมาว่า อันนี้ซื้อมาแล้วนะครับ Noble Hat นะครับคือจะมีโอกาสไล่ skill Adrenaline Rush Level 1 นะครับเขาบอกว่าโอกาสติดง่ายกว่าหมวกบาโฟ นะครับ คือตอนแรกอะที่เราเล็งไว้ก็คือจะใช้อีหมวกบาโฟอันนี้นะครับ ใช่ไหมใช้กับการเลี้ยงบาโฟทีเนี้ยผมอยู่ที่เนี่ยมา 5-6 วันแล้วครับ ผมอยู่ตีมาดุกจนได้การ์ดไป 2 ใบแล้วครับ ก็ยังจับบาโฟไม่ได้นะครับ คือที่จับมันได้นะ ที่จับมันพอตกอยู่นะครับ ผมเฉลี่ยจากการที่เอา Shadow Chaser ของผมเองตัวนี้มาประมาณชั่วโมงละ 1 เล่ม ประมาณนะ คือแบบตีแบบเรื่อยๆนะครับ ตีบ้าง steal บ้างแล้วแต่อารมณ์นะครับบางทีก็กด skill steal ใส่บ้างนะครับ แล้วแต่อารมณ์นะครับ มันก็ได้บ้างประมาณชั่วโมงละ1เล่มแล้วก็เอาไปจับนะครับ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยมา 5-6 วัน จับไม่ติดสักตัวนึงครับ ผมได้สมุดมารวมๆน่าจะราวๆ20 เล่มอ่ะตีไปกลมๆน่าจะได้อยู่น่าจะถึงอยู่นะครับ น่าจะถึงอยู่นะประมาณนั่นแหละนะครับ ประมาณ10 ไปปลายๆ20 เล่ม จับไม่ได้สักตัวเลยครับ ก็เลยมา ก็คลิปนี้จะมาลอง Noble Hat ให้ดูกันนะครับ ว่ามันติดง่ายติดยากแค่ไหนเนาะนี่คือเพิ่งซื้อมานะครับ ยังไม่ได้ลองเลยก็มาลองให้ดูกันเลย เริ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไล่ตีไปเรื่อยๆ spell ที่จำมาใช้ก็เป็น Meteor Storm นะครับ กับ skill Ignition Break ของ Rune Knight เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้ว คือไอ้ IB เนี่ย ถ้าจะไปจำอย่างอื่นมาเล่นนะมันหายากครับ <laughs> มันไม่ค่อยมีใครมาขายให้ผมฮะ ผมก็เลยไม่เปลี่ยนละกัน เอามากดๆเล่นๆไปฮะเผื่อแบบตรงไหนมอนเยอะๆเบื่อๆก็กด skill ตุ้มใส่บ้างอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีอัปเดตเรื่องของ item นะครับ item ก็ตอนนี้ใส่มีด Black Wing อยู่นะครับซื้อมีด Black Wing มาใส่นะครับปึ๊บ เห็นเขาขายถูกดีครับ ก็เลยไหนๆก็ไหนๆละจัดเลยแล้วกัน นะครับแล้วแต่ว่ามีด Black Wing เนี่ยราคามันแกว่งนะครับ ตอนนี้คือของผมเซิร์ฟ Chaos นะครับณวันที่ลงคลิปเนี่ยราคามันเอ้ยติดแล้วว่ะ ติดว่ะเฮ้ยเอาว่าเลเวล 1กำลังดูอยู่เพลินๆติดเลยฮะ Adrenaline Rush นะครับ ดูไปเรื่อยๆเนาะโอ้ยสับยับ198เอ้ย189นี่คือกินแร่งเขียวนะ ถ้ากินแร่งแดงก็น่าจะได้เลยนะครับ กินแร่งแดงก็190นะครับ แล้วประดับ ไอ้ประดับส่วนตาเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะครับ เห็นเขาขายถูกๆก็เลยหยิบมาใส่เท่ๆไปกันแหละเอาพลังป้องกันนะครับมาว่ากันเรื่องมีด Black Wing นะครับ ก็ถ้าใครเล่นสายกายภาพเนาะหรือว่าจะเล่นแบบผมในสายผสมผสมอย่างผมเนี่ยคือผมตอนเนี้ย ก็คือจะเน้นไปทาง critical แล้วนะครับ จะเน้นไปทาง critical แล้วนะครับ ก็เลย ซื้อมาใช้แล้วกันนะครับ พลังโจมตีมันดีอยู่นะฮะattack ต้นมันเยอะอยู่นะครับ ในบรรดามีดด้วยกันเท่าที่เห็นมีขายอยู่ตามท้องตลาดที่จะสามารถเอาไป off ไปอะไรได้นะครับ เจ้าเนี่ยมี attack อยู่ 142 นะครับสำหรับมีด Black Wing เนาะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ เมื่อเราตีบวก 7 ขึ้นไปนะครับบวก 6บวกที่มากกว่าบวก 6 ก็คือบวก 7 ขึ้นไป เราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะเท่าไหร่ 2% ป่ะที่เขาว่า เพิ่มพลังโจมตี 2% และเพิ่ม Magic Attack 3 หน่วยทุกๆการอัปเกรดที่มากกว่าระดับ 6 นะครับหมายความว่าถ้ายิ่งตีบวกสูงๆเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นมีดที่ ตีกายภาพได้ค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าก็จะไอ้นี่เบานะ เวทก็จะออกเบานะครับแต่นั้นช่างมันแต่ในเรื่องเวทผมคิดว่าให้มันแรงจากค่า INT แล้วนะครับให้มันแรงจากการอัพ INT แล้วนะครับก็เล่นไปเรื่อยนะแล้วก็ไปตบการ์ด SS มาใส่เป็น critical ไปนะครับแล้วก็มีประดับโคบอลมา 1 อันนะครับก็เงินที่สะสมมาจากการฟาร์มอยู่แถวนี้นั่นแหละนะครับก็ใช้หมดแล้ว นะครับก็คือได้ประดับโคบอลกับมีดแบ็กวิงบวก8มานะครับมีดแบ็กวิงบวก8นี่ก็ตียับยับเลยครับ จริงๆได้มา2อันนะมีดอะตีแหกไปอันนึงครับ <laughs> ตีแหกไปอันนึงโลกคือบวก7อ่ะมันตีบวกไม่ยากนะครับถ้าเรามีไอ้เจ้าโอริเทพใช่ไหม ก็คือผมก็ไปหานั่นแหละหาสกิดพ่อค้าเขาแล้วก็ขอซื้อโอริเทพเขากล่องหนึ่งเอามาใช้นะครับคืออัตราการตีบวกมันจะปลอดภัยที่บวก5ใช่ไหมบวก5เสร็จปั๊บทีนี้ขึ้นบวก6แล้วถ้าเราจะตีต่อเนี่ยโอกาสสำเร็จมันจะแค่ 40% นะครับแต่ถ้าเราใช้โอริเทพนะครับหรือว่าที่ชื่อว่า Enrich Ori นะครับนี้ ให้ดูนิดนึงเผื่อใครไม่รู้เนาะเผื่อใครไม่รู้เนาะ อยู่ไหนนะอันนี้ อันนี้ครับ Enrich Oriticon เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าซื้อชิ้นเดียว250 point แต่ถ้าซื้อเป็นกล่องลดราคานะครับถ้าซื้อเป็นกล่องกล่องนึงมันจะมี10ชิ้นนะครับที่ 2,300 point นะฮะ ก็เจ้าโอริเทพเนี่ยจากบวก5ไปบวก6อัตราการติด 90% ครับ แล้วบวก6ขึ้นบวก7ก็จะลดเหลือ 80% นะครับก็ถือว่าโอกาสสูงอยู่นะครับ 80% เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเราใช้โอริเทพเนี่ยตีขึ้นบวก7ไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่ยากเท่าไหร่นะแต่ก็คนดวงซวยมันก็มีแหละอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันเนาะแต่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแล้ว บวก7ขึ้นบวก8อ่ะก็ใช้นี่ ผมใช้อันนี้นะครับ HD Oriticon นะครับเพราะว่า อย่างน้อยถ้ามันไม่ขึ้นนะครับบวก7ขึ้นบวก8เนี่ยโอกาสสำเร็จคือ 40% นะครับถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยอาวุธมันจะได้ไม่หายนะครับผมก็ใช้อันนี้แหละนะครับ แล้วก็คืออันเนี้ยเราโชคดีที่มันติดแต่อันแรกอ่ะ3รอบนะครับอันนี้บอกความเกลือกันนิดนึงอันแรกเนี่ยบวก7จะขึ้นบวก8เนี่ย3ครั้งครับไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นแล้วก็ตีขึ้นกลับมาได้นะครับพอครั้งที่4แตกครับ <laughs> พอครั้งที่4ใช้โอริเทพ 80% แตกครับก็เลยเรียบร้อยนะครับดีที่ว่าได้มีดมาในราคาถูกมีดเนี่ยราคาแกว่งมากนะครับมีด Blackwing อันนี้บางทีก็เห็นบางคนก็ขายกันแบบหลายแสนอยู่นะครับแบบ 500,000 600,000 700,000 หลุดไปล้านหนึ่ง 2-3 ล้านยังมีผมก็ไม่รู้ว่าราคากลางมันคือเท่าไหร่ นะแต่ที่ผมซื้อมา 150,000 นะครับที่ผมหยิบมา 150,000 นะครับผมเลยกล้าหยิบมาบวกเล่นๆนะครับผมเห็นมีขายอยู่ล้านหนึ่งนะครับ 150,000 เขาขายอยู่ 3 อันหรือไงนี่แหละนะครับตอนแรกไม่เห็นตอนแรกไม่ซื้อนะครับตอนแรกไม่ได้สนใจ พอไปกด search ดูแล้วเฮ้ยทำไมไอ้บางร้านมันขายไปเกือบล้านผมเลยรีบหันกลับไปหยิบมันเหลืออยู่2เล่มก็เลยหยิบมา2เล่มเลยครับแล้วก็มาบวกใช้อย่างที่เห็น damage ดีนะพอบวก8อันนี้คือที่ใส่อยู่บนบวก8กับการ์ด SS นะครับก็เบิ้ลที500-600อยู่ นะครับก็คือผมอัพ luck มาอยู่แล้วไงนะครับก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเอามาเล่นเป็น critical ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับไม่ต้องเล่นตามก็ได้นะอันนี้คือบอกแนวทางการเล่นของผมเนาะ นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มา test เรื่องของ Adrenaline Rush กันใช่ไหมติดบ่อยอยู่นะ <laughs> ติดบ่อยอยู่นะ เป็นเลเวล1ที่ดีอยู่นะครับ Noble Hat นะครับ มันไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับผมไปเช็คในเว็บมาแล้วอันนี้เขาไม่ได้บอกต้องเอามา test เอง เดี๋ยวจะมีให้ดูเว็บด้วย ต้องขอบคุณนะครับมีแฟนเพจท่านหนึ่งฮะ inbox เข้าไปในตัวของแฟนเพจนะครับว่าเขามีลิงก์รวมพวกของ auto spell ต่างๆนะครับว่าโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูทีหลังนะครับแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์มาให้ใต้คลิปด้วยเนาะ เผื่อใครสนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูกันแล้วก็ save ลิงก์เอาไว้แล้วกันนะจะได้มาเช็คเรื่อยๆนะครับมีทั้งอาวุธของสวมใส่การ์ดนะครับว่าแบบ สมมุติว่าไอ้มือชิ้นนี้มีโอกาสออกไฟโบลใช่ไหมมีโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ในเว็บเขาจะมีบอกด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวจะขึ้นเว็บให้ดูกันด้วยนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไล่ตีกันสักพักนะครับกับหมวก Noble Hat นะอันนี้นะฮะ ก็เป็นหมวกที่ไม่ได้มีสล็อตอะไรนะครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะแค่ได้ในเรื่องของจะติด Adrenaline Rush นั่นเองนะครับป้องกันเท่าไหร่ ป้องกัน4ครับก็พลังป้องกันก็ไม่ได้สูง แต่ที่ตีเล่นๆอยู่เมื่อกี้ก็ติดอยู่เรื่อยๆเนาะลองดูเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไป test ไอ้นี้ด้วยไหม หมวกบาโฟมีใครอยากลองไหมมีใครอยากลอง test หมวกบาโฟด้วยไหม นะครับก็ยังมาตีนี่อยู่นะแต่คิดว่าเดี๋ยวผมจะเลิกตีแล้วนะครับผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมไปนั่งรับเอาดีกว่าเดี๋ยวไปนั่งซื้อเอาแล้วกันนะไข่บาโฟนะครับ คือล่าสุดเนี่ยเซิร์ฟ Chaos มีวางขายแล้วนะครับในวันที่ผมทำคลิปเนาะ หาตั้งนานแล้วเขาขายแพงเลยฮะคนที่เขานั่งขายอยู่เขาขายอยู่ที่13ล้านครับผม 13M ฮะ แพงกว่าหมวก rune hairband อีก13 ล้านนี่แบบเราเอาไปซื้อหมวก rune hairband มาใส่มันจะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับต้องมาชั่งใจดูอีกทีนะคือไข่บาโฟตัวเดียวไงแล้วเอามาใช้คู่กับหมวกบาโฟนะครับแต่ว่ามีคน test ให้ดูนะครับตามกลุ่มตามอะไรต่างๆแล้วก็จากที่ หลายๆท่านเข้าไปแวะเวียนทักทายพูดคุยกันตอน stream นะครับก็เขาบอกว่าถ้าเราใส่หมวกบาโฟจูเนีย อันนี้นะครับใส่คู่กับการเลี้ยงติดบ่อยขึ้นครับเขาว่าติดบ่อยขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับคนที่ test เนี่ยเขา test ด้วยการใช้ลูกธนูด้วยนะโอกาสติดเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะครับเขา test ด้วยการใช้ลูกธนูแล้วเลี้ยงตอนที่ยังไม่สนิทด้วยนะ คือแค่มีก็ติดบ่อยขึ้นแล้วนะครับยังไม่สนิทสนมด้วยนะ จากการฟังคำบอกเล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่การันตีนะติดอีกแล้วฮะ Adrenaline Rush มันติดที่เลเวล1นะ30วินั่นเองนะครับใช้ได้อยู่นะ ผมว่าใส่แก้ขัดได้อยู่นะครับมันก็ติดดีอยู่แต่คือ มันแป๊บเดียวอ่ะ30วิ เนาะคือมัน30วิมันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะครับแต่นี่คือไม่ได้กินเร่งแดงนะครับแล้วก็ไม่ได้มี buff อะไรก็189 189หลอมๆนะฮะ นะครับถือว่าประมาณนี้เนาะสำหรับหมวก Noble Hat นะครับใครที่ สนใจอยากหา ลองมาใส่เล่นดูก็แล้วแต่นะครับลองหาดูไม่แพงเท่าไหร่เนาะสำหรับหมวก Noble Hat เนี่ยไม่แพงเท่าไหร่นะครับลิ้นพันกันละ นะก็ราคาเอื้อมถึงเช่นเคยนะครับของที่เอามาแนะนำเนี่ยจะเป็นของที่ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับน่าจะพอหากันได้อยู่แต่ว่าณวันนี้อีหมวก เนี่ยไปไกลแล้ว อีหมวกเนี่ยไปไกลแล้วนะครับ เซิร์ฟ Chaos นี่ดีดไป2ล้านแล้วฮะแพงเฉยผมนี่งงเลยแพงเฉยดีดไปไกลแล้วนะครับล้าน2ล้านแล้วตอนผมซื้อมาไม่อยากจะบอกราคาเดี๋ยวทุกคนจะงงๆผมซื้อมา300,000 <laughs> ตอนผมซื้อมา 300,000 ฮะแล้วทุกวันนี้มันไป2 ล้านเฉยเลยว่ะงงอยู่เหมือนกัน คือไอหมวกสายฟ้าก็เหมือนกันนะในคลิปที่แล้วแนะนำหมวกสายฟ้าไปตอนซื้อมาก็ซื้อมาไม่แพงนะครับ แต่หมวกสายฟ้ายังขึ้นไม่เยอะเนาะราคายังขึ้นไม่เยอะนะครับแล้วก็มีหลายๆคนก็แนะนำหมวกแกะเข้ามาใช่ป่ะหมวกแกะเนาะอีกอันนึงนะครับหมวกแกะดีนะครับที่ผมไม่ใช้ก็เพราะว่าคือผมจะเล่นสายตีไวนั่นแหละนะครับเล่นสายตีไวเล่นสายคี นะครับทีนี้หมวกแกะในเวลาตีคือมันออก pierce ใช่ไหมเป็น auto pierce นะครับถือว่าใช้ดีนะ pierce แรงนะpierce level 5นะครับแรงนะครับแล้วก็บวก VIT เนาะ ประมาณนี้ใครที่มีหมวกแกะแล้วใช้อยู่ก็ใช้หมวกแกะก็ได้ครับมันก็ช่วยรีด damage ได้ในอีกหนึ่งทาง นะฮะสำหรับหมวกแกะนะครับประมาณนี้ผมเบิ้ลแรงดีจังเลยมีดแบ็ควิงอันนี้ พอบวก8แล้วมันก็จะดูแรงๆใช้ได้เลยนะครับ Attack ตอนนี้ก็เท่านี้แหละนะครับก็มันจะได้ Attack ทั้งหมดนะครับตอนนี้ที่มีบวก8เนาะตัวหลังเนี่ย Attack คือ182นะครับและ Magic Attack 49นะครับ49นะครับคือเรื่องของ Magic Attack อะมันแน่นอนแหละว่ามันยังสู้มีดอันนี้ไม่ได้ ยังสู้มีดเช่าไม่ได้เนาะมีดเช่าซอเรลของเกาะแมวเนี่ยยังสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันแรงกว่า นะฮะแต่ว่าอันนี้คือมันได้ที่มันใส่การ์ดนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นโชว์นะผมว่าน่าจะแรงพอๆกับมีดแมวอยู่นะตอนนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะแรงกว่าก็ได้ นะครับแต่ถ้าใครยังหาไม่ได้อยากเล่นประหยัดประหยัดมีดแมวก็ยังใช้ได้อยู่นะ มีดแมวยังตอบโจทย์อยู่นะอันเงี้ยมาใช้ให้ดูนะครับตอนนี้มันหายบั๊กแล้วนี่ เห็นไหมพอใส่มาเราเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม คือ Attack ของมีดแมวเนี่ย170นะครับ170แล้วก็มี Magic Attack 110นะครับ ปึ๊บ สังเกตกันป่ะเนี่ยนะเราเปลี่ยนกลับเป็น Black Wing ให้ นะครับคือ Attack ตอนนี้ Black Wing แรงกว่าแล้วนะครับแต่คือมีดแมวอ่ะมันมีโอกาสที่เราตีอยู่แล้วมันจะได้เพิ่มพลังโจมตีไงเดี๋ยวลองตีเล่นๆดูด้วยอ่ะ เนาะคือพอเรามี auto spell ด้วยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เพิ่ม Magic Attack 20 หน่วยด้วยนะครับมันจะมีเพิ่มด้วยนะเดี๋ยวตีให้ดูกันอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะ ตีชิวๆกันไปครับอะดรีนาลีนรับติดอีกแล้วว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเลย ได้อยู่นะได้อยู่นะติดโอเคอยู่นะติดเลเวล1ก็ติดโอเคอยู่นะ ก็นั่นแหละใครที่ หาขี้เกียจหาบาโฟอย่างผมนะครับผมว่าผมไม่ไหวแล้วไง <laughs> ผมหามา6วันแล้วทุกคนผมตีมา 5-6 วันเลยครับไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ คือคลิปที่แล้วผมอยู่ยังไงวันนี้ผมยังอยู่อย่างนั้นนะผมไม่เดินไปไหนทั้งนั้นนะครับเงินทองผมก็ไม่มี <laughs> เงินทองผมก็ไม่ได้มีเพิ่มมานะน่าจากการเอาขยะกับปลาที่เนี่ยไปขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ดีที่ว่าแบบยังมีปากปลาไงปากปลามันยัง drop ปลามาขายได้เรื่อยๆนะครับไอปลาเนี่ยเอาไปขาย NPC โง่ๆนี่แหละไม่ได้ขายคนนะ ขายคืนร้านดื้อๆนี่แหละนะครับติดอีกแล้วเฮ้ย มาอยู่นะ <laughs> มาอยู่นะคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ก็หมวก Noble Hat อย่างเดียว นะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมาลองให้ดูกันนะครับเพราะว่าตังค์หมดแล้วนะคลิปนี้ก็จะเป็นหมวก Noble Hat กับมีด Black Wing เนาะที่ให้ดูกันนะครับก็เล่น Critical นั่นแหละนะครับเดี๋ยวอัพ luck เพิ่มทีหลังเอา นะ ฟันไปก่อน ปั๊บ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  นี่ติดละอันนี้ติดเป็น Attack ของมิซอเรลนะครับเห็นป่ะตอนนี้ Attack ผมบวก200นะครับเป็น90บวก200นะครับก็มันก็ดูติดง่ายขึ้นนะพอมัน auto spell ได้ด้วยแต่อย่างที่เห็นมันติดแป๊บเดียวนะครับมันติดแป๊บเดียว คือเราจะตีแรงขึ้นอยู่แป๊บเดียวคือถ้ามอนไม่ได้อยู่เกาะกลุ่มข้างๆเราแบบต่อเนื่องเนี่ยเราเดินไม่กี่ก้าวมันก็หมดแล้วครับมันก็หมดแล้วนะฮะ เฮ้ยติดง่ายจังเล่า <laughs> Adrenaline Rush ครับโหติดรัวๆเลย ทำเป็นเล่นนะครับตอบโจทย์อยู่นะทุกคน คือติดไม่นานก็จริงแต่ถ้าติดรัวก็โอเค นะครับ30วิได้อยู่ถ้าเราได้ตีเรื่อยๆมันได้อยู่มันได้อยู่สับยับสับยับ แต่เราก็จะเสีย status จากหมวกอันอื่นไปนะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่แล้วกันเนาะใครที่แบบใช้หมวกสายฟ้าอยู่แล้วมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับสำหรับสาย auto spell นะ ก็เราแค่จะไม่ได้ตีไวขนาดนี้แค่นั้นเองนะครับเราก็ไม่ได้ตีเราจะไม่ตีไวขนาดนี้แต่ว่าจะมี Thunderstorm Level 5 นะแล้วก็ได้ค่า critical 5หน่วยเยอะนะค่า critical pure ๆ5หน่วยนี่เยอะนะครับ แล้ว <coughs> ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนมันจะมีการเวทเหมือนมันจะมีการเวทด้วยป่ะไอหมวกสายฟ้านะครับเรดิโออาเทนาซึ่งสำหรับสาย auto spell เราทำ attack speed ได้ประมาณเนี้ยประมาณ180ต้นๆก็ผมว่าก็เพียงพอนะ เพียงพอที่เวทมันจะออกรัวๆแล้วนะครับจากที่เล่นมาเนาะจากที่เล่นมา แต่คือที่เราจะเอาตีไวมากๆเนี่ยเป็นเรื่องของความสะใจส่วนบุคคลล้วนๆนะครับไม่ได้ ผมว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นเยอะหรอกนะครับแต่คือผมชอบ <laughs> ชอบที่เห็นมันตีเร็วๆแล้วแบบskill ออกรัวๆนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้แหละมั้งในคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็มาแนะนำหมวก Noble Hat อันนี้ นะครับว่าใช้ดีเลยก็ขอบคุณคนที่แนะนำมาด้วยครับผมลืมคิดไปเลยนะว่ามันยังมีหมวกใบนี้อยู่นะฮะ พอนั่นแหละมานั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็มีคนไปแนะนำในตอนที่ stream อยู่ก็เลยลองหามาใช้ดูราคาไม่แพงด้วยนะ ขายกันอยู่ราคาราวๆที่เซิร์ฟ Chaos นะครับณวันนี้ประมาณ 400K นะครับหรือประมาณ 400,000 นะครับราวๆนี้ติดบ่อยด้วย อะดรีนาลีนติดบ่อยด้วยแล้วใส่ได้ทุกอาชีพนะครับตั้งแต่เลเวล30ใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะ ครับก็จะออกมาประมาณนี้แหละนะฮะอะไรอีก มีด Blackwing Blackwing นะครับอันนี้เนาะ คลิปนี้นะครับก็เรื่องของมีด Blackwing เนี่ยใครที่ไม่เล่นสายกายภาพไม่ต้องหามาใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่า ผมคิดว่ามันก็เป็นมีดที่ดีอ่ะคือ attack ต้นมันเยอะดี attack ต้นมัน142นะครับถือว่าเยอะมากนะเป็นมีดหลายธาตุเนาะแล้วก็คือนั่นแหละเป็น142ใส่การได้มัน off ได้ด้วย มัน off ได้ด้วยไงนะครับแต่คือผมยังไม่ได้ไปหาหิน off หรือวิธีการ off ใส่นะครับ ก็คือเอามาเตรียมไว้ก่อนนะครับอาจจะใส่ได้ใส่เก็บเวลยาวๆนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นมีดซอเร็วนี่ก็ไม่ได้แย่นะครับมีดซอเร็วถ้าใครที่ไม่มีอะไรมากก็ยังใช้มีดซอเร็วได้อยู่นะครับก็รีด damage ได้ดีแหละนะครับทั้งกายภาพทั้งเวทมนต์นะครับมันได้เวทเยอะดี นะครับเนี่ยเวทตอนนี้คือเลเวลผม100นึงไงมันก็ได้ attack มาเป็น170กับ110ใครที่เลเวลไม่ถึงมันก็จะต่ำกว่านี้10หน่วยนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะส่วนตอนนี้ไม่มีอะไรมากตอนนี้กำลังเก็บตังค์ซื้อหูอยู่ครับว่าจะหาพวกหูหูไอฟิต นะครับไอฟิต earring หรือไม่ก็หูเปโกเปโกมาใช้ไปก่อนนะครับถ้ายังไม่มีงบเยอะกว่านี้นะครับถ้างบเยอะๆก็ต้องหูเปกาซัสแหละนะครับเพื่อเร่ง attack speed นะแต่คือถ้า Adrenaline Rush ติดแล้วผมไม่งกกดกินยาแดงเนี่ยมันได้190ก็น่าจะเพียงพอแล้ว นะครับสำหรับความเร็วที่ต้องการในตอนนี้นะครับนะก็จะน่าจะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเว็บกันนิดนึงเนาะเดี๋ยวเปิดเว็บให้ดูนิดนึงฮะแป๊บๆเดี๋ยวผมขอ เคลียร์แล้วอยู่ที่ปลอดภัยก่อน แล้วเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับใครที่สนใจเข้าไปสามารถไปเช็คดูอะไรแบบนั้นได้เนาะ ล็อกก่อนล็อก skill ก่อนครับเดี๋ยว skill หายปึ๊บ ปั๊บปั๊บ นะครับนี่นะฮะนี่เป็นข้อมูลของเป็นวิกินะครับของ IRO นะฮะหรือว่า Ragnarok Server Inter นั่นเองนะครับ เนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับมันจะมีบอกหมดนะว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับโอกาสของ skill auto spell คืออะไรแล้วโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ตรง chance เนี่ยมีบอกด้วยนะครับเนาะ อย่างของที่เราพอจะ เล็งๆเห็นกันตอนนี้อะไรดีล่ะสักชิ้นหนึ่งที่มันแบบ เห็นง่ายๆหาง่ายๆตามท้องตลาด เลื่อนๆหาดูแล้วก็งงเองไง อันนี้หมวกเหรอ สมมติหมวกออคิโลนะครับจะติดWeapon Perfection ตี monster ทุกขนาด 100% เนาะก็มีโอกาสออก 1% อะไรแบบนี้นะครับนี่ไอฟิตมาร์ก ไฟโบโอกาสออก 8% นะครับก็ออกบ่อยอยู่เนาะไฟโบโอกาสออก 8% นะครับ Meteor Storm แค่ 3% เท่านั้นนะครับแล้วคือจะต้องโดนตีเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับเขาจะมีตัวเลขบอกเราอย่างน้อยได้เห็นตัวเลขผมว่ามัน ยังชื่นใจได้มันยังชื่นใจได้เนาะแล้วก็บางอันที่มันไม่บอกเนี่ยก็คือไม่รู้นะครับอย่างไอหมวก Noble Hat เนี่ยตอนนี้ที่ผมใส่อยู่คือไม่รู้เหมือนกัน นะครับก็เป็นในลักษณะของการไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับโดนตีฟรีอยู่สนุกเลยนะเอง โดนตีฟรีอยู่สนุกเลยนะเอง อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตความคืบหน้าของ Shadow Chaser ของผมในคลิปนี้นะครับไว้ยังไงก็ เจอกันใหม่ที่โอกาสหน้าคลิปหน้าจะไม่ได้มาตีมาดุกอย่างนี้ให้ดูแล้วแหละนะครับคิดว่าน่าจะพอแล้ว ไม่ไหวแล้วอยู่ตั้ง 5-6 วันไม่ได้จับไม่ได้นะไม่ใช่ที่จับไม่ได้ที่จับมาได้เยอะอยู่ ถ้าเอาไปขายก็รวยแล้วอะถ้าเอาไปขายก็รวยแล้วที่จับอะจับไม่ติดสักที หน้าคลิปนี้ก็โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันแล้วกันนะครับยังไงก็แวะไปพูดคุยทักทายกันได้ใน Fanpage ก็ได้นะครับประมาณนี้คลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ